สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันที่ผมลองปรับปรุงนะฮะลองปรับปรุงทำให้มันสามารถเนี่ย ใช้งานได้จริงๆนะครับ โดยการที่เราสามารถเอามาใช้บรรทุกนะฮะบรรทุกของหนักๆนะครับ อย่างเวลาเราซื้อของมานะครับนะให้สามารถบรรทุกได้โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกแจงนะฮะแจกแจงรายละเอียดนะครับรายละเอียดเรื่องของการ การประกอบแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของงบประมาณนะครับว่า มันจะต้องใช้นะฮะต้องใช้งบประมาณเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมพามาดูตัว body มันก่อนนะครับ body เนี่ยทำขึ้นมาง่ายๆนะครับ โดยการใช้อลูมิเนียมนะฮะโปรไฟล์สองศูนย์สองศูนย์นะครับเป็นตัวโครงสร้างของมันนะครับ นี่นะฮะ เราตรงส่วนทางด้านการเข้ามุมนะครับก็ใช้ตัวสามทางนะครับ ตามสามทางยึดนะครับ ตัว body นี้จะรับน้ำหนักได้ประมาณสามสิบกิโลกรัมนะครับ ตัวสามสิบกิโลกรัม ส่วนระบบขับเคลื่อนก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเราก็ใช้ตัวมอเตอร์นะ ดี ซี มอเตอร์แล้วก็พูเล่แล้วก็ใช้ตัว ล้อสกูตเตอร์นะครับล้อสกูตเตอร์ซ้ายขวานะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันแรงๆนะแรงกว่านี้นะครับหรือบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่านี้ก็เพิ่มเป็นสี่ล้อได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะฮะไม่มีปัญหา ตัว body ถือว่าง่ายมากนะครับโครงสร้างง่ายๆมากแต่ว่า ใช้การบรรทุกได้จริงนะถ้าใครอยากจะให้มันบรรทุกได้ เป็น ร้อยกิโลนะครับก็เปลี่ยนเฟรมเป็นเบอร์สามศูนย์สามศูนย์นะครับเบอร์ใหญ่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนของรายละเอียด เรื่องของทางเรื่องงบประมาณก่อนนะครับว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะฮะ จุดสำคัญนะครับ งบประมาณจะอยู่ภายในกล่องนี้นะครับก็คือกล่องควบคุม นี่นะฮะ ในกล่องนี้นะครับจะประมาณนะครับจะประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะถ้าใครสนใจที่อยากจะประกอบนะครับก็ เตรียมงบประมาณไว้นะฮะ จุดสำคัญตรงส่วนด้านในตรงนี้นะครับนะ อ่าก็จะเป็นพวกบอร์ด Raspberry Pi หรือ Jetson Nano นะครับแล้วก็ บอร์ดควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับแล้วก็ พวกตัว step down นะฮะตัวลดไฟนะครับจากไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เป็น ห้า โวลต์นะครับเพื่อหล่อเลี้ยงบอร์ด Jetson Nano หรือบอร์ด Raspberry Pi นะครับ อ่าเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนนะว่า ตัวอุปกรณ์นะครับถ้าเรายังไม่พร้อมนะครับทางด้านงบประมาณนะครับ ตัวที่ยังไม่ต้องซื้อนะครับเอาไว้ซื้อทีหลังได้เลยก็คือตัว LiDAR ตัวนี้นะครับ ตัว LiDAR ตัวนี้ไม่ต้องรีบซื้อนะครับ เราประกอบจุดหลักสำคัญเนี่ย เราต้องทำการประกอบ body body ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนควบคุมรถหุ่นยนต์นะครับให้มันสามารถเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับตัว LiDAR เอาไว้ทีหลังนะครับตัว LiDAR ตัวนี้นะเอาไว้ทีหลังได้เลยนะ เพราะราคามันก็ค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะครับ ตรงส่วนอ่ะในจุดที่ผมบอกว่างบประมาณหลักๆเนี่ย ประมาณ แปดพัน ใช่ไหมครับนะ เรื่องของ อ่าตัว body แล้วก็เรื่องของสเปคมอเตอร์เนี่ย มันแล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ แต่แรกๆถ้าเราต้องการที่จะศึกษาศึกษาเรียนรู้ก่อนตัว body เนี่ยเราอาจจะเอาแบบถูกๆก่อนก็ได้นะครับ ตัวมอเตอร์ธรรมดานะ ชุดละประมาณ สี่ห้าร้อย ก็ได้นะครับต่อขึ้นมาง่ายๆก่อนนะครับพอเราถนัดนะครับพอเราถนัดแล้ว เราก็ค่อยอัปเกรดอัปเกรดรถหุ่นยนต์ของเราขึ้นมาให้มัน body แข็งแรงกว่านี้นะครับงบประมาณมากกว่านี้ก็ได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับสนใจอยากจะเรียนประกอบเจ้ารถหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัตินะครับ รถส่งของอัตโนมัติแบบนี้นะครับสไตล์ประมาณนี้นะฮะก็สามารถที่จะดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะทำการสอนตั้งแต่แรกนะฮะ ก็คือว่าในเรื่องของการประกอบขึ้นมาเป็น เป็นตัวรถแบบนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการลงซอฟต์แวร์นะครับลงซอฟต์แวร์ลง Ubuntu ลง Linux อ่าแล้วก็เรื่องของการติดตั้ง ROS สองนะฮะถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะดูใต้คลิปได้เลยหรือมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์สอบถามกันได้นะฮะ อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ